บทเรียนที่ 4 ในหัวข้อ การวางแผนวิเคราะห์ธุรกิจ และการเฝ้าดูธุรกิจสำหรับรายวิชา การบริหารจัดการความต้องการทางธุรกิจ สาระการเรียนรู้ประกอบด้วย 6 หัวข้อหลัก ได้แก่ 1. ความหมายและความสำคัญของการวางแผนวิเคราะห์ธุรกิจ 2. ขั้นตอนการวางแผนและวิเคราะห์ธุรกิจ 3. การกำหนดตัวชี้วัดผลการดำเนินงาน 4. ความหมายและองค์ประกอบสำคัญของการเฝ้าดูธุรกิจ 5. ขั้นตอนการเฝ้าดูธุรกิจ 6. สิ่งที่ควรเฝ้าดูและตรวจสอบในธุรกิจ ความหมายของการวางแผนวิเคราะห์ธุรกิจ การวางแผนวิเคราะห์ธุรกิจ หรือ Business Analytics Planning คือกระบวนการรวบรวมข้อมูลทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อนำมาวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ปัจจุบัน กำหนดกลยุทธ์ และพยากรณ์แนวโน้มในอนาคต โดยมีการใช้เครื่องมือเช่น SWOT PESTEL หรือ Five Forces Model เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน เพิ่มประสิทธิภาพ และช่วยให้ผู้นำตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ ความสำคัญของการวางแผนวิเคราะห์ธุรกิจ 1. กำหนดเป้าหมายและทิศทางที่ชัดเจน 2. วิเคราะห์สภาพแวดล้อมเพื่อสร้างความได้เปรียบ 3. ลดความเสี่ยงและจัดการปัญหา 4. บริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ 5. เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน 6. การวัดผลและปรับปรุงการดำเนินงาน ขั้นตอนการวางแผนและวิเคราะห์ธุรกิจ ข้อ 1 ขั้นตอนแรกคือ การกำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมาย หรือ goal setting โดยต้องตั้งเป้าหมายที่มีลักษณะเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ ทำได้จริง สอดคล้องกับธุรกิจ และมีกรอบเวลาที่ชัดเจน หรือที่เรียกว่า SMART ขั้นตอนการวางแผนและวิเคราะห์ธุรกิจ ข้อ 2 ขั้นตอนที่ 2 คือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมธุรกิจ หรือ Business Analysis ซึ่งประกอบด้วย SWOT Analysis วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน ภายใน และโอกาสอุปสรรค ภายนอก Five Forces Model วิเคราะห์การแข่งขันในอุตสาหกรรม และ PESTEL Analysis วิเคราะห์ปัจจัยภายนอก ขั้นตอนการวางแผนและวิเคราะห์ธุรกิจ ข้อ 3 ถึง 7 3. วิจัยตลาดและคู่แข่ง Market and Competitor Research 4. เขียนแผนธุรกิจ Business Plan 5. วางแผนการดำเนินงานและการเงิน Operation and Financial Planning 6. วางแผนการตลาด Marketing Plan และ 7. การปฏิบัติงานและวัดผล Implementation and Evaluation ความหมายของตัวชี้วัดผลการดำเนินงาน หรือ KPI KPI คือตัวเลขหรือเกณฑ์ที่ใช้วัดผลการทำงานขององค์กร บุคลากร หรือหน่วยงานต่างๆ เพื่อประเมินว่าการดำเนินงานนั้นบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ ความหมายของการเฝ้าดูธุรกิจ การเฝ้าดูธุรกิจ หรือ Business Monitoring หรือ Surveillance คือกระบวนการตรวจสอบ รวบรวม และวิเคราะห์ข้อมูลการดำเนินงาน พฤติกรรมลูกค้า หรือความเคลื่อนไหวในตลาดแบบ Real Time เพื่อให้ผู้บริหารเข้าใจสถานะปัจจุบัน ตรวจจับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น และปรับกลยุทธ์ได้ทันท่วงที โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การแข่งขัน และลดความเสี่ยง องค์ประกอบสำคัญของการเฝ้าดูธุรกิจ 1. การติดตามการดำเนินงาน Monitoring 2. การเฝ้าระวังความเสี่ยงและการค้า Surveillance หรือ Screening 3. การวิเคราะห์ตลาด Market Intelligence 4. การวิเคราะห์เชิงทำนาย Predictive Analysis ประโยชน์ของการเฝ้าดูธุรกิจ 1. ลดความเสี่ยง ตรวจพบปัญหาได้เร็วและป้องกันก่อนเสียหาย 2. ตัดสินใจแม่นยำ ใช้ข้อมูลจริงแทนการคาดเดา 3. เพิ่มประสิทธิภาพ รู้จุดอ่อนและปรับปรุงกระบวนการทำงานได้ทันที 4. สร้างความได้เปรียบ เข้าใจแนวโน้มตลาดและคู่แข่งเพื่อวางกลยุทธ์เชิงรุก ขั้นตอนการเฝ้าดูธุรกิจ 1. กำหนดตัวชี้วัดสำคัญหรือ KPI 2. กำหนดวิธีการเก็บข้อมูล 3. วิเคราะห์ข้อมูลและประเมินผล 4. ทำความเข้าใจความเสี่ยง Risk Management 5. รายงานและปรับปรุง Review and Action สิ่งที่ควรเฝ้าดูและตรวจสอบในธุรกิจ 1. การเงินและกระแสเงินสด Financial and Cash Flow 2. ผลการดำเนินงาน Performance Metrics 3. ลูกค้า Customer Insight 4. คู่แข่ง Competitor 5. แนวโน้มตลาด Market Trends จบบทเรียนที่ 4 การวางแผนวิเคราะห์ธุรกิจ และการเฝ้าดูธุรกิจ รายวิชา การบริหารจัดการความต้องการทางธุรกิจ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัด กิจกรรม และใบงาน